แปลกนะ Ulthera ที่ THE KLINIQUE เนี่ยไม่เจ็บอ่ะ
ครับ อ่าเพราะว่าทำมาหลายรอบแล้วพี่หนุ่ม
ปกติจะแบบว่า เคยทำ
อืมเคยท
นะฮะก็จะแบบอึดอึดสะดุ้งนิดนึงแต่ว่าอันนี้แบบสบายมาก
หนุ่มดูเลยนะคะ
โอ้นะฮะ
นี่เลย
ำอ่ะ
จริงด้วยเห็นเลยว่าข้างนี้นะ <laughs> คือทำข้างนี้ไปนะฮะ
ค่ะ อันนี้คือผล 20%ทันทีนะคะ
ครับ ครับ
ก็จะสังเกตได้ว่าคิ้วด้านขวาดูยกขึ้นนะคะ
ครับ ครับ
หน้าแก้มที่เมื่อกี้รู้สึกว่า เอ๊ะ กังวลเริ่มมีเรื่องกระเป๋าแก้มบอกว่าเล็กลงนะ
ครับ
แล้วก็ lift up ขึ้น
ครับ
ร่องแก้มตรงกระเป๋าแก้มดีขึ้น
อืม ครับ
ใต้ตาดู smooth ขึ้น กระชับขึ้นนะคะ
ครับ อืมโอ้
อันนี้คือทันที
เห็นผลทันทีเลย
แต่ว่าผลลัพธ์เต็มที่เนี่ย
ครับ
1-3 เดือนก็จะชัดขึ้นกว่านี้อีกนะคะ
ครับ
อืม